สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนนี้ข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่านาเวีย ซึ่งเพิ่งจะเข้าเกมมาได้ไม่นานนะครับซึ่งก็จริงๆไม่ถึงวันด้วยซ้ำนะถ้าเทียบกับวันลงคลิปนะครับซึ่งด้วยความที่ว่านาเวียเนี่ยเป็นตัวละครใหม่มากๆผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะยังเล่นตัวละครตัวนี้แบบผิดๆกันอยู่ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเล่นให้ถูกต้องเนี่ยมันต้องเล่นยังไงและทำไมถึงต้องเล่นแบบนั้นซึ่งผมเนี่ยได้ทำ timestamp เอาไว้แล้วนะครับก็สามารถเลือกดูกันเอาได้เลยนะทั้งหกข้อซึ่งก็จะมีตั้งแต่การทำปฏิกิริยาธาตุการชาร์จ skill การเล่นแบบ moveset ที่ถูกต้องหรือว่าทำไมตัวละครนี้เนี่ยถึงขาดฟื้นฟูไม่ได้อัตราคริที่ควรจะทำเนี่ยมันคือเท่าไหร่แล้วทำไมเราถึงไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นทีมสองหินก็ได้ในคลิปนี้มีคำตอบครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วยโนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี รีโลคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับเขาเป็นร้านขาย ไอ ดี รีโลและ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาวเพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพเด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคาสายกาชาอย่าพลาดนะครับ ผมขอเริ่มจากการทำอะไร basic basic อย่างเช่นในเรื่องของการชาร์จ skill กันก่อนดีกว่าครับทำไมเราถึงต้องกดชาร์จ skill ใช่ไหมนั่นเป็นเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับการชาร์จ skill กับไม่ชาร์จ skill ต่างกันยังไงมันต่างกันที่ความสามารถในการเก็บผลึกครับ คืออย่างนี้บางคนอาจจะงงนะครับตัวละครอย่างนาเวียเนี่ยเป็นตัวละครที่ skill ธาตุเป็น skill ที่ทำ damage เป็นหลักซึ่งตัวของ skill ธาตุเนี่ยจะแรงขึ้นตาม stack ของการเก็บผลึกซึ่งผลึกเนี้ยก็จะต้องทำปฏิกิริยาธาตุหินนะครับอย่างเช่นคุณอาจจะทำปฏิกิริยาธาตุแบบตกผลึกน้ำหรือตกผลึกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เป็นว่าเมื่อเราเก็บผลึกมาเนี่ยตัวของ skill ธาตุจะแรงขึ้นซึ่งเราสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่หก stack นะครับหรือว่าประมาณหกผลึกด้วยกันซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะเดินไปเก็บเองเนี่ยมันก็คงจะลำบากใช่ไหมเวลาเกิดผลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครนี้ก็เลยทำระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ skill นี้ก็เลยทำระบบหนึ่งขึ้นมาที่เรียกได้ว่าเป็นระบบที่ให้ความสะดวกในการเก็บผลึกเป็นอย่างมากครับนั่นก็คือเวลาที่เขากดค้างตัวของ skill ธาตุเขาจะดูดผลึกเข้าหาตัวนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูอ่ามีผลึกตกอยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าเราเนี่ยโดยปกติเราก็ต้องแบบว่าเข้าไปเก็บผลึกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากด skill ธาตุค้างเนี่ยมันจะดูดผลึกเข้ามาเลยครับ อ่าซึ่งการชาร์จนานแบบที่คุณเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันคือการชาร์จ skill ที่ผิดครับการชาร์จ skill ที่ถูกต้องเนี่ยเรากดไม่ถึงวิมันก็ทำได้แล้วครับ อย่างเช่นแบบนี้ คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของผลึกที่ได้มาเนี่ยมันดูดเข้ามาเหมือนกัน ถึงแม้ว่า skill เนี่ยจะทำการปล่อยออกไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งการชาร์จ skill เร็วๆแบบนี้เนี่ยครับมันมีผลอะไรไหมคำตอบก็คือมันมีผลในเรื่องของการที่มันจะทำ damage ออกมาได้ไวกว่าคนที่ชาร์จค้างนานๆแล้วมัวแต่เล็งนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราต่อสู้จริงๆเนี่ยเราก็คงจะมองมอนกันอยู่แล้วนะครับเวลาต่อสู้มันคงไม่มีใครแบบว่าสู้กับมอนแล้วก็หันหลังให้มอนหรอกถูกปะเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เรากดค้าง skill ธาตุเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล็งครับเราแค่กดค้างแล้วปล่อยมือทันทีเลย เมื่อเรากดค้าง เพราะว่าเกมเนี่ยก็จะมองว่ามันเป็น skill ธาตุที่กดค้างเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญก็คือผลึกที่ดูดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้ามาถึงตัวเราก่อนที่กระสุนออกไปอยู่ดี เพราะงั้นในเรื่องของเวลาในการทำเนี่ยมันก็อาจจะจบอาวุธได้ไวขึ้นหลักวินาที แต่ก็คงจะไม่ได้วินาทีเยอะขนาดนั้นหรอกครับ แต่เอาเป็นว่ามันก็ช่วยทำให้คุณจบอาวุธไวขึ้น ซึ่งไอ้วิธีนี้ก็ไม่ได้ลำบากเลยนะครับ คุณกด skill ธาตุให้ไวกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรประมาณนั้น นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงต้องพูดถึงการชาร์จ skill นั่นเอง เพราะว่าบางคนเขาเออเล็งนานอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องเล็งแบบว่าให้ยิงก็ได้นะครับ เพราะว่าเรากดแค่นี้มันก็ยิงเลย อ่า อย่างนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของเรื่องการทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ อย่างที่บอกไปตัวของ skill ธาตุเนี่ยครับเป็น skill ที่จะแรงขึ้นตามค่าการเก็บผลึก ซึ่งการเก็บผลึกหนึ่งอันเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ stack Crystal Shrapnel หนึ่งอัน ซึ่งมันสูงสุดได้ที่ หก อันนะครับ หรือว่าผลึก หก ชิ้นนั่นเอง ซึ่งการทำตกผลึกเนี่ยมันก็คือการทำปฏิกิริยาธาตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของนาเวียเนี่ยก็ควรจะทำปฏิกิริยาธาตุหินให้ได้บ่อยๆ เพื่อที่ได้มีผลึกให้เยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับข้อต่อไปครับ นั่นคือในส่วนของว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงไม่ควรขาดค่าฟื้นฟู ulti ของนาเวียเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ skill ที่ทำ damage เป็นหลัก แต่นี่คือ skill ที่แปะหินเป็นหลัก ใช่มันอาจจะฟังดูแปลกแปะหิน แต่ว่ามันคือการทำตกผลึกได้ง่ายที่สุดแล้วกันในส่วนของ ulti นะครับ ซึ่งค่าฟื้นฟูที่ต้องการของนาเวียในการทำให้ฟื้นฟูมันพอเนี่ย นั่นก็คืออยู่ช่วงประมาณแถวๆร้อยสี่สิบนะครับ อาจจะ ร้อยสี่สิบ ต้น หรืออาจจะ ร้อยสามสิบ ปลาย แถวๆนั้นก็สามารถฟื้นฟูได้ แต่ถ้าเอาไว้ safe เนี่ยก็คือประมาณ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งที่ ulti มันสำคัญก็อย่างที่บอกแหละ คือเราต้องทำการตกผลึกเพื่อให้ skill ธาตุเราแรงที่สุด และ skill ulti มันเป็น skill ที่ทำผลึกได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะงั้นเราควรจะมีค่าฟื้นฟูให้สามารถวน ulti ได้นั่นเองครับ ส่วนค่าต่อมาที่จำเป็นไม่แพ้กับในส่วนของค่าฟื้นฟูเลยเนี่ย นั่นก็คือในส่วนของอัตราคริครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย stat ของนาเวียผมเนี่ยถือว่าแย่มากนะ คือคุณไม่ต้องทำตามเอ่อในส่วนของ stat ของนาเวียผมนะ แต่เป็นว่า stat อัตราคริเนี่ยที่เราควรจะทำเนี่ยมันคืออยู่ช่วงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับทำไมนาเวียถึงต้องใช้อัตราคริมากขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะว่า damage ที่เราหวังส่วนใหญ่จากนาเวียเนี่ยครับมาจากในส่วนของ skill ธาตุ โดย skill ธาตุอย่างที่บอกมันคือ skill ที่ทำ damage เป็นหลัก ซึ่งมันทำ damage แค่ฮิตเดียวครับ ใช่ครับหนึ่งฮิตเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันดันไม่ cri ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแย่ครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวของ damage ใน rotation นั้นเนี่ยตกไปเยอะมากๆ อย่างอย่างที่หลายๆคนรู้กันครับผมว่านาเวียเป็นตัวละครที่ skill ธาตุแรงแบบแรงแรงแรงคือ ซี ศูนย์ เนี่ยทำ damage กัน สองสามแสนหรือบางคนทำสี่แสนยังได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่ skill ธาตุจะต้องติด cri เนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดมันดันไม่ติดคริขึ้นมาเนี่ยคุณจะจบ Abyss ได้ช้าลงมากเลยครับ เพราะงั้นคุณเลยต้องใส่ในส่วนของค่าอัตราคริหรือว่าโอกาสในการติดคริให้สูงพอที่มันจะมีโอกาสติดคริให้ได้ทุกรอบ หรืออย่างมากก็เกือบทุกรอบอย่างประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมันโตเป็นความแรงคริอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องห่วงเรื่องของความแรงคริเลย เพราะว่ามันเยอะอยู่แล้ว คือโอเคแหละ ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะนะฮะ แต่ว่านั่นคือมันเป็นเพราะว่าแฟกของผมเนี่ยมันยังไม่ดีโอเคป่ะ และเรื่องต่อมาครับผมนั่นคือในเรื่องของการจัดทีม ทีมของตัวของนาเวียเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ สอง หินเลย เพราะอะไร คือนาเวียเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถทำการตกผลึกได้เพียงพออยู่แล้วนะครับ จากการที่ผมลองทดลองเล่น คือว่าง่ายๆ นาเวียเป็นตัวละครที่สามารถแปะหินได้ถี่พอกับความต้องการของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะสามารถเล่นแบบว่าเป็นเบนเน็ต เซียงหลิงฟุรินะ แล้วก็นาเวียก็ได้ คือทีมของตัวละครตัวนี้เนี่ยหลากหลายมากๆครับ ซึ่งนอกจากสาเหตุที่ตัวของนาเวียเนี่ยจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีธาตุหิน เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยทำผลึกได้พอแล้วเนี่ยครับ ยังมีในเรื่องของการที่นาเวียเนี่ยมี passive ที่บอกว่าเมื่อมีตัวละครในตัวแบบว่าในทีมอ่ะเมื่อมีตัวละครในทีมนะครับที่ธาตุต่างกัน สอง ตัว คือจริงๆมันต้อง หนึ่ง ตัวขึ้นไปนั่นแหละหนึ่งตัวเนี่ยจะได้ เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองตัวก็จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันบอกว่าซ้อนทับได้ไม่เกิน สอง ชั้น หรือว่าก็คือตัวละครที่ธาตุไม่เหมือนกันเนี่ยสองตัวนะครับ อย่างเช่นเบนเน็ตอ่าฟูรินะอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่มีธาตุไม่เหมือนกัน คุณใส่แค่ สอง อย่างนี้ เอ ที เค ของตัวของนาเวียเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลย และในส่วนต่อมานั่นก็คือในส่วนของ move set ในการเล่นตัวของนาเวียนั่นเอง เราควรจะเล่นยังไง ให้ตัวของนาเวียเนี่ยทำการตกผลึกให้ได้มากที่สุดรีด damage ให้เร็วที่สุด โดยผมจะยกตัวอย่างอย่างทีมนี้นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของทีมที่มีจงลี่ฟรีนาเบนเน็ตแล้วก็นาเวียเนาะ ในส่วนของ move set เนี่ยครับ เราก็จะเริ่มมาด้วยในส่วนของตัวละครที่แปะธาตุไว้ก่อน เพื่อให้นาเวียที่กำลังจะสลับมาในตำแหน่งถัดไปเนี่ย เป็นตัวละครที่ออกมาทำปฏิกิริยาธาตุตกผลึก ซึ่งการที่ต้องทำให้ตัวแปะธาตุมันออกมาก่อนเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ตัวของนาเวียเนี่ยครับสามารถทำตกผลึกได้ทุกฮิตที่เรากด ulti นั่นเองก็คือเราสามารถทำได้ตั้งแต่แบบว่ากด ulti ปุ๊บแล้วมันทำตกผลึกได้เลยนะครับ คือไม่ต้องไปกด ulti ของนาเวียก่อนนะ กด skill ที่เอาไว้แปะธาตุของตัวละครในทีมก่อน แล้วค่อยตามด้วยในส่วนของนาเวีย เพื่อให้มันทำตกผลึกได้ตั้งแต่ฮิตแรก จากนั้นเนี่ยคุณค่อยตามด้วยตัว buff ทั้งหลายนะครับ คือถ้าเกิดคุณมีจงลี่ก็เอาจงลี่มากางโล่ ถ้าเกิดไม่มีแล้วคุณมีเบนเน็ตคุณอาจจะเอาเบนเน็ตมาเปิดเลยไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของโมนาหรือฟูรินะก็ว่าไป ง่ายๆก็คือหลังจากที่ตัวของนาเวียเนี่ยกด ulti แล้วเนี่ยตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวถัดไปเนี่ยก็คือตัวละคร buff ทั้งหลายนั่นเอง เพื่อที่จะให้การสลับตัวมาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยคือสลับตัวมาที่ตัวของนาเวีย และให้นาเวียกด skill ธาตุแต่ต้องไม่กด skill ธาตุแบบค้างนะครับอย่างที่บอกไปเพื่อให้มันดูดผลึกที่อยู่รอบตัวเข้ามาหาตัวเองเพื่อทำ damage ได้ดีที่สุด ซึ่งหลังจากที่เรายิงออกไปแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะยิงต่อทันทีนะครับเราควรจะตีไปอีก สามสี่ วิเลย เพื่อให้การทำตกผลึกเนี่ยมันเกิดมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของการชาร์จ skill ธาตุครั้งต่อไปเนี่ยมันแรงนั่นเอง การเล่นพื้นฐานของนาเวียเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โดยรวมแล้วทุกทีมหรือเกือบทุกทีมเนี่ยมันก็จะเล่นประมาณนี้กันหมด และนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการเล่นนาเวียนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เอ่อไม่ได้ศึกษาอะไรในส่วนของตัวละครนาเวียมากนัก หรืออาจจะไม่ get ในเรื่องของการทำงานของ skill แต่ถ้าเกิดยังสงสัยอะไรอีกสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมจะพยายามเข้ามาตอบแล้วกันนะ แต่สัญญาว่าผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.